สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน TOYPLA นะครับผมครั้งนี้ก็มาอยู่กับ Avenger เหมือนเดิมนะครับ ต่อเนื่องกันยาวๆเลยนะครับกับซีรีส์นี้นะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงโปรโมชั่นด้วยผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับผมตัวนี้นะครับที่เราจะ review ก็คือ Hulk นั่นเองนะครับผมนี่ ตัวนี้แบบผมค่อนข้างสนใจนะครับ เพราะว่าตัวค่อนข้างใหญ่กว่าตัวที่ผ่านๆมานะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Let's go. Go.
เรามาเริ่มกันที่รายละเอียดของโมเดลนะครับสำหรับ Hulk ตัวนี้นะครับ ฐานเนี่ยความรู้สึกของผมนะจากที่ review มาหลาย ๆ ตัวในเว็บหนึ่งนะครับจะมีฐานเนี่ยใกล้ ๆ กันนะครับ รูปทรงเนี่ยจะเป็นแท่นหินแหลม ๆ ขึ้นไปเป็นทรงสามเหลี่ยมประมาณนี้ แต่ความแตกต่างเนี่ยจะอยู่กันที่สีนะครับรายละเอียดต่างๆ ที่ลงไป แล้วก็พวกหินต่างๆ ที่เป็นแบบหิน layer ด้านหน้า ด้านหลังเนี่ยจะผมคิดว่าเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ อย่าง Iron Man ก็เป็นไอพ่นใช่ไหมทอก็จะมีหินแบบเป็นแง่งขึ้นไปแบบให้เหมือนว่าทอเนี่ยกำลังลอยอยู่ใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Hulk นี่ก็จะมีหิน2ก้อนนะครับ ก็จะเป็นหินก้อนเล็กก้อนหนึ่งกับก้อนใหญ่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ และทีนี้นะครับการลงสีนะครับก็จะไม่เหมือนกันอย่าง Hulk เนี่ยจะลงสีที่แบบว่ามีสีขาวค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นแบบซากหินเกล็ดหินอะไรแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับดูแล้วนะครับอาจจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากนะครับ แต่สิ่งที่ผมสนใจเลยนะครับ คือกล้ามเนื้อต่างๆครับ ถึงแม้ว่าตัวใหญ่นะครับ แต่ก็ยังมีกล้ามเนื้อเส้นกล้ามเนื้อมาให้แบบชัดเจนมากนะครับ ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียด ตรงนี้แหละครับที่ผมรู้สึกว่ามันแบบถึงว่าจะไม่ได้มีลูกเล่นอะแต่ก็มีแบบรายละเอียดอื่นๆให้แทนนะครับ และที่สำคัญเลยคือตัวใหญ่จริงนะครับ ถ้าเทียบสเกลแล้วนะครับกับตัวอื่นเนี่ยก็คือแบบสเกลที่มันแบบสมส่วนกันเลยนะครับ ผมชอบตรงกล้ามเนื้อนะ สวยนะ เป็นกล้ามเนื้อที่ออกแบบมาในลักษณะแบบตัดทอนแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้แบบโอ้โห เห็นชัดเจนเหมือนแบบโมเดลสวยๆโมเดลที่แบบว่ารายละเอียดแน่นๆแต่อันเนี้ยนะครับเขาก็ยังใส่มาให้ซึ่งก็ดูรู้นะครับว่าไอ้ตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อส่วนไหนส่วนไหนอะไรแบบนี้นะครับอันเนี้ยคือผมชอบมากนะครับและทีเนี้ยสีของเสื้อผ้านะครับที่ผมสังเกตดูอ่ะ คือมันอาจจะไม่ได้ลงแบบร่องลึกเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นแบบว่า พ่นสีนะครับเป็นการพ่นสีเพื่อตัดเส้นตัดรอยทำลายเสื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ลองสังเกตดูว่าจะมีตรงส่วนไหนที่มันแบบมีสีเลอะสีเปื้อนไหมอะไรอย่างนี้นะครับ จากที่ดูเลยตอนนี้คือไม่เห็นเลยนะครับ เก็บงานค่อนข้างดีนะครับอันนี้คือดีมากๆนะครับส่วนตัวผมอะสำหรับฮอกนะครับที่ผมชอบเลยนะครับคือตัวใหญ่หรือแบบเห็นแล้วแบบสะใจมากจับแบบ เต็มไม้เต็มมือมากๆนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับพวกลายเส้นเสื้ออะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการพ่นสีใช่ไหมแต่ก็ยังมีบางส่วนที่แบบดูอย่างตรงลายเส้นของชุดนะครับนี่ มีลายเส้นมาให้ตรงนี้ก็มีร่องนะเห็นไหมฮะ ค่อนข้างแบบเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของความแข็งแรงกันบ้างดีกว่าความแข็งแรงนะครับโอ้โห แน่นมากคือบอกแน่นกว่าทุกตัวที่ผม review มาตอนนี้เลยนะครับคือแน่นและแข็งปักเลยนะครับ คือแบบโอ้ยแข็งแรงมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมส่วนทีนี้นะครับเรามาดูกันเรื่องราคากันบ้างดีกว่าราคาของตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อตอนนี้เลยนะครับ อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ Happy Anniversary Super Sale นะครับผมหมดเขตวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ 1,290 บาทนะครับผม ตัวนี้เหลือแค่ 500 บาทเท่านั้นนะครับก็คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าทาง TOYLAXY เนี่ยเขาเฉลี่ยให้เลย สมมติตัวนี้แพงกว่า เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่มันอยู่ในเว็บเดียวกันก็ปรับราคาเดียวทุกตัว 500 หมดอะไรแบบนี้เลยนะครับ ก็คือสำหรับผมนะ ตัวไหนที่ยิ่งราคาเยอะและมาปรับราคาให้เท่ากับ ตัวที่มีราคาที่ต่ำกว่าเนี่ยสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันคุ้มนะครับมันคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าเขาจะต้องลดราคาลงเยอะกว่าปกติถูกต้องไหมถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะแต่แลกมาด้วยตัวของเขาที่ใหญ่ สำหรับผมถือว่าคุ้มครับสำหรับตัวนี้นะครับยิ่งซื้อตอนนี้นะครับยิ่งคุ้มไปใหญ่เลยนะครับสำหรับคะแนนของตัวนี้นะครับผมขอให้4ดาวแล้วกันครับ และนี่เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผมเท่านั้นนะครับสามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนได้สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้คลิป TOYPLA อื่นๆนะครับต้องฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมและครั้งหน้าผมจะมีตัวไหนมาป้ายยาให้ชมอีกติดตามชมกันให้ดีเลยนะครับและผมก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ